สวัสดีครับวันนี้อาจารย์อั๋นจัดให้นะครับ จะพามาเยี่ยมชมร้านที่เป็น shop ของ Gennix นะครับในจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนั่นเองนะครับกับร้านประเสริฐแอร์หรือ PSA เป็นร้านที่มียอดขายอันดับหนึ่งของจังหวัดเลยแต่ตามผมมาหาผู้บริหารกันนะครับ นี่สวัสดีครับพี่ใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีวันนี้ Gennix on Tour ก็จะมา พาเยี่ยมชมร้านค้าที่เป็นตัวแทน Gennix
ครับยินดีครับครับผม
นะครับก็เลยพามาที่ โคราชหรือนครราชสีมากับร้าน PSA หรือประเสริฐแอร์
ครับผมครับ
อยากถามที่มาที่ไปของพี่ใหญ่หน่อยว่าตรงเนี้ย เปิดมาอะไรยังไงที่มาที่ไปของร้านเป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็ ร้านประเสริฐแอร์ซาวด์นะครับเราก็ได้ทำธุรกิจนี่ครับมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อนะครับ
ครับ
ซึ่งทำมาอยู่ในวงการก็ประมาณ40-50 ปีนะครับ
โอ้นานแล้วเลยพี่
ครับแต่เริ่มเปิดร้านก็ประมาณ30 ปีได้
โอ
นะครั้บแล้วก็ของผมเป็น gen ที่สองก็คือมาบริหารต่อนะครับผมครับ
ครับ แล้วตรงนี้เนี่ยก่อนจะไปดู Gennix เราอะเนาะ
ครับ
พี่ใหญ่ทำแบรนด์สินค้าอะไรบ้างในร้านนี้เอาเครื่องเสียงก่อน
อ๋อครับผม ก็แบรนด์สินค้านะครับ
โอ้โห
แบรนด์แรกเลยก็จะเป็นของไพโอเนียนะครับผม
ญี่ปุ่นจ๋าเลยครับ
ครับซึ่งเราก็เป็นตัวแทนไพโอเนียนะครับในจังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วเราก็ยังได้รับการ แต่งตั้งนะครับเป็น PCI นะครับ
คืออะไรพี่อธิบายนิดนึง
PCI ก็คือเป็นมาตรฐานการติดตั้งของญี่ปุ่นครับ
ครับ
ซึ่งจะได้รับอยู่ทั้งหมด30ร้านค้าในประเทศไทยนะครับ
ก็คือ 1 ใน 30เลย
ใช่เราก็ได้เป็นเกียรติในนั้นด้วยครับ 1 ใน
ครับ
30ร้านค้าซึ่งเราผ่านเกณฑ์การติดตั้งที่มาตรฐานของระบบญี่ปุ่น
อ๋อ
นะครับของไพโอเนีย
แล้วนอกเหนือจากไพโอเนียล่ะครับพี่มีแบรนด์อะไรอีก
ก็จะเป็นแบรนด์ JVC ครับ
อันนี้ก็แบรนด์เก่าแก่ของประเทศไทยเราอยู่แล้ว
ครับ
คนเล่นเครื่องเสียงรู้จักอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นผมเห็นมีทั้ง JVC ทั้งนากานิชิ
ครับผม
นะครับ
ครับ
แล้วก็มี Android ด้วยนิดหน่อย
ครับ
นะครับแล้วแบรนด์อะไรครับพี่
ก็ แบรนด์นะครับก็จะเป็น ของ Kenwood นะครับ
Kenwood นี่ผมพามาดูเนี่ย Kenwood
ด้านในครับ
นี่ครับ Kenwood โอ้โหนี่ครบเลย
ไพโอเนียก็ครบครับมีทุกลำโพงทุกซีรีส์นะครับ
นะครับ
แล้วก็จะมี Kenwood ครับ
นี่ก็ญี่ปุ่นจ๋าอยู่แล้วครับ
Kenwood นะครับผม
แล้วนอกเหนือจากพวกเขาเรียกเป็น head unit แล้วกันนะพวกเครื่องเล่นหรือ
ครับ
front มือทั้งไพโอเนียทั้ง Kenwood ผมเลือกไปเห็นแล้วนี่ ลำโพงเบอร์หนึ่งของโลกนะครับ JL Audio
JL Audio ครับของอเมริกานะครับ
เรื่องเสียงไม่ต้องพูดถึง
ถ้าเรื่องลำโพงก็ต้องยกให้ JL นะครับเบอร์หนึ่งของโลก
หายห่วงครับ
นะครับ
เดี๋ยวพามาดูต่อ Mercury ครับ
Mercury นะครับก็
ตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้ราคาคนไทยแต่คุณภาพเสียงนะครับระดับแข่งขันแชมป์นะครับ
ผมเห็นมาหลายสนามเลยนะ
ครับผม
ได้แชมป์เยอะมาก
ครับ นี่เราก็เป็นตัวแทนหลักครับในโคราชนะครับผม
มี บางปีไปได้แชมป์หรืออะไรได้แชมป์หรือรองแชมป์เอเชียมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
นี่ครับแบรนด์นี้ไม่ธรรมดา
ครับ
นี่อมตะนิรันดร์การครับ
อันนี้
Prism
พิซึม
แบรนด์คนไทยทุกคนรู้จักแล้วนักเล่นเครื่องเสียง
ครับ นักเล่นเครื่องเสียงครับราคาจับต้องได้ครับ
ครับ ผมดูพาดูฝั่งนู้นมีอีกมีตู้อีกเดี๋ยวผมพามาดูโอ้โหนี่ถ้วยรางวัลไปเลยครับ เดี๋ยวมาดูทางนี้ต่อด้วยเห็นนี่มีหลายตู้เลยนะครับ อันนี้เป็น เจอแล้วบอสวิก นะครับก็ทั้งเครื่องเล่นทั้งลำโพงทั้ง power amp
ครับ
อันนี้ก็คนไทยรู้จักแน่นอนราคาจับต้องได้ใช่ไหมพี่เสียงไม่ขี้เหร่เลย
จับต้องได้ครับ ครับ ต่อมาครับ
นี่ Formula X
ผมพลาเอ็กครับ
สายโชว์สายดังสายลั่นนะครับต้องแบรนด์เขาเลยครับอยู่กับคนไทยมาหลายสิบปีแล้วแบรนด์นี้
งานโชว์งานประกวดครับงานมอเตอร์โชว์ระดับประเทศไทย
ใช่
ต้อง Formula X นะครับ ก็
เท่านั้นยังไม่พอที่ผมเลือกมาเห็นนี่ครับขอแนะนำเลย Symphony ครับ Power Amp จากอิตาลี handmade แท้ๆสามตัวเนี้ยที่ผมเห็นเนี่ย นี่หลักแสนนะครับ
ครับ
และน่าจะเป็นมีไม่กี่ร้านที่ยังมีอยู่
ขอนำเสนอครับตัวนี้นะครับจะมี ทั้งหมดนะครับเป็นรุ่น 20 ปีนะครับของ Symphony นะครับจะมี 300 เครื่องทั่วโลก
โอ้โห
อยู่ในเมืองไทยทั้งหมด 30 เครื่อง
ครับ
นะครับ ก็
อยู่ส่วนหนึ่งก็มาอยู่กับที่ร้านเราแล้ว
เราก็เลย ใช่ครับมีอยู่ 3 เครื่องครับผม
นี่ครับ
ครับ
แบรนด์นี้ผมบอกเลยสุดจริง เดี๋ยวมาดูอีก3แบรนด์ข้างในนี้ ครับ อันนี้ก็เป็น Fac Audio นะครับอันนี้ก็เล่นเป็นหลายแนวนะครับ SQL SPL ได้หมดนะครับแบรนด์ Fac Audio ตัวนี้รูปลักษณ์หน้าตาสวยงามนะครับ นี่ตู้นี้อเมริกาจ๋าครับแนว SQL SPL ต้องเขาเลยครับ Orion นะครับแต่ละรุ่นเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว ตู้นี้เดี๋ยวนั่งอีกตู้หนึ่ง
อันนี้ก็จะเป็นลำโพง แบรนด์ไทยครับก็คือเป็นแบรนด์ที่เหมาะกับ แนว dance
จริตคนไทยอย่างนี้เรียกจริตคนไทย
แนว dance บันเทิงราคา 16,000 20,000 ก็ดังลั่นทุ่งนะครับเราจัดให้ได้หมดนะครับ
ต้องดูเป็นชุดพวกนี้ของเรา
ใช่ครับ
คราวนี้เราดูสินค้าเครื่องเสียงในร้านไปหลายตัวแล้วผมพามาดูพระเอกของผมที่วันนี้ผมมาในนามของ Gennix มาดู Gennix กันครับว่าร้านนี้เป็นยังไง นี่ครับ ตู้ทดลองเสียง
ก็จะเป็นจอ Gennix นะครับ
ครับ ตัวนี้จะเป็นสเปคอะไรครับพี่ใหญ่แต่ตัวข้างหน้ามันเหมือนกันหมดเลย
ครับ
นี่เป็นสเปคอะไรครับตัวนี้
ตัวแรกนะครับอันนี้จะเป็นแรม1 ROM 16นะครับผม
ครับ
ที่เราจะ ใส่ไว้นะครับเพื่อให้ลูกค้านะครับลองใช้งานก่อนตัดสินใจในการซื้อของจอ Android นะครับ
ครับแล้วตัวนี้ครับ
ตัวที่2ครับอันนี้จะเป็นแรม2 ROM 16นะครับผม เป็นหน้าจอ IPS แท้นะครับ
ก็ใหญ่ขึ้นมาหนึ่งรุ่น
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้ครับพี่
ตัวนี้นะครับจะเป็นแรม2 ROM 32นะครับเล่นง่ายนะครับเข้าถึงง่ายรองรับ Apple CarPlay นะครับ Android Auto ผู้ที่มีอายุเยอะๆก็เล่นง่ายครับเพราะว่าเทคโนโลยีเขาจะทำออกแบบมาให้เข้าถึงได้ง่ายนะครับ
แล้วตัวสุดท้ายครับผมเห็นดูนี้ภาพชัดมากเลยอ่ะ
ถ้าตัวนี้จะเป็นตัว ท็อปสุดในแบรนด์ Gennix ครับผม ตัวนี้เป็นหน้าจอ QLED นะครับ
โอ้โหละเอียดกว่า IPS อยู่แล้ว
ใช่ครับแรม4 ROM 64 วิ่งที่ 8 core นะครับ
วิ่ง8 core ด้วย
ใช่ครับวิ่ง
โอ้โหความเร็วนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเร็วแน่นอน
8 core ครับผม
นะครับ
สินค้านะครับของเราก็ Gennix นะครับ จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์นะครับ ราคาตั้งแต่หลักพันนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ 4,900 เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็จนไปถึงหมื่น
โอ้ราคาจับต้องได้
ต้นๆนะครับ ครับผม
นะครับเนี่ยครับเรา Gennix ของเรากำลังยกเอา shop ของโทรศัพท์แต่มาอยู่ในร้านเครื่องเสียงรถยนต์ครับ
ครับ
ท่านอย่ามองว่าจอ Android มันยากเพราะจริงๆมันก็คือคล้ายๆมือถือเครื่องหนึ่งแค่เองแต่ถูกนำมาติดตั้งบนรถของท่าน
ครับ
ถ้าสนใจ สินค้า Gennix นะครับแต่ละจังหวัดเรามีตัวแทนอยู่แล้ว แต่อยากจะถามพี่ใหญ่ว่าถ้าเกิดลูกค้าที่ดูผมเนี่ยแล้วเขาสนใจจะมาติดตั้งที่นครราชสีมาหรือโคราชร้านใหญ่เนี่ยเรามีโปรโมชั่นอะไรให้เขาบ้าง
ก็ถ้าสมมตินะครับ ใครได้ดูคลิปนี้นะครับ แล้วบอกว่าดูคลิปอาจารย์อั๋นนะครับ
ครับ
อาจารย์อั๋นนะครับ ในคลิปนี้นะครับ โดยที่ว่าแนะนำมาผ่านดูคลิปที่ออกร่วมกับอาจารย์อั๋นนะครับ
ครับ
เรามีโปรโมชั่นคือจอ Android ครับ เราลดเฉพาะในคลิปนะครับ บอกเราว่าดูในคลิปมานะครับผมครับ
ครับ ท่านผู้ชมหรือติดตามผมอยู่นะครับอยากได้ของถูกของดีกับฝีมือระดับ 40-50 ปีในการทำงานเนี่ย นครราชสีมาครับประเสริฐแอร์หรือ PSA ไม่ผิดหวังแน่ครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะพาไปเยี่ยมชมร้านไหนของ Gennix ที่เป็นตัวแทนในแต่ละจังหวัดเนี่ยผมจะพาอีกทีหนึ่งแต่วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ใหญ่หรือคุณอำนาจโตโคกสูงมากครับขอบคุณครับพี่ใหญ่ครับขอบคุณครับไปก่อนครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ ครับผม